ไปที่อีกเหตุหนึ่งที่สมุทรสาครนะครับก็คือกรณีเหตุการณ์เพลิงไหม้โรงงานรีไซเคิลที่เขาเอาขยะเก่าเนี่ยมาทำเป็นเม็ดพลาสติกนะครับแล้วก็เนี่ยมันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเป็นวัตถุไวไฟ นะฮะก็เป็นเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อคืนนะฮะจนกระทั่งวันนี้นักข่าวก็ไปตามความคืบหน้านะครับคือเหตุการณ์ตั้งแต่เมื่อคืนกลางดึกฮะห้าทุ่มกว่าเกือบเที่ยงคืนนะครับ บริษัทซีโนไทยมารีนโปรดักต์นะครับซึ่งประกอบกิจการรับซื้อและผลิตเม็ดพลาสติกอยู่ในพื้นที่ตำบลบางหญ้าแพรกอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ไฟเนี่ยโหมลุกไหม้อย่างรุนแรงภายในอาคารโกดังด้านในโรงงานนะครับ เอ่อต่อมาเนี่ยผู้สื่อข่าวก็ได้รายงานบอกว่าเช้านี้แม้ว่าสถานการณ์โดยรวมเจ้าหน้าที่เนี่ยคุมเพลิงได้ในวงจำกัดนะครับทำให้เปลวเพลิงลดระดับต่ำลงมาโดยมีการใช้รถแบ็คโฮเขี่ยกองวัสดุที่ทับถมอยู่ด้านบนออกพร้อมกับฉีดน้ำให้ลงไปถึงด้านล่างเพื่อดับไฟให้มอดสนิทนะครับแต่ก็ทำให้มีกลุ่มควันสีดำเนี่ยพวยพุ่งสูงขึ้นอีกชาวบ้านที่อยู่โดยรอบก็วิตกกังวลเกรงว่าเพลิงจะโหมลุกไหม้รุนแรงขึ้นอีกนะครับ นี่นะฮะ ทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล กองสาธารณสุขเทศบาลตำบลบางหญ้าแพรกและเจ้าหน้าที่อสม ก็ได้มีการอพยพชาวบ้านที่สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงผู้ป่วยติดเตียงผู้ที่มีปัญหาระบบทางเดินหายใจนะให้ไปอยู่ที่สำนักงานเทศบาลตำบลบางหญ้าแพรกชั่วคราว ส่วนชาวบ้านที่แข็งแรงยังพอรับมือกับกลุ่มควันได้ ก็ให้ย้ายออกจากบ้านมาอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยเป็นการชั่วคราวก่อนก็คืออยู่ในจุดที่อยู่เหนือลมนะจนกว่านะครับจะมีการประเมินสถานการณ์ว่า ปลอดภัยแล้วก็กลับเข้าบ้านนะครับ ชาวบ้านที่อยู่ชุมชนคลองชนหมู่ที่หกตำบลบางหญ้าแพรกซึ่งอยู่บริเวณด้านหลังของรั้วโรงงานนะฮะ ที่กั้นอยู่ก็มีเพียงรั้วกับคลองชลประทานความกว้างสองเมตรเนี่ยกั้นกลางนะฮะก็ได้ออกมารวมตัวกันนะครับ คือ เขาก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะฮะเพราะเป็นห่วงบ้านนะเกรงว่าเดี๋ยวเพลิงมันจะโหมขึ้นมาอีกแล้วเดี๋ยวจะลุกลามไปที่บ้านนี่นะครับ ตัวแทนชุมชนชาวบ้านนายนครเฟื่องขจรบอกว่า โรงงานแห่งนี้เนี่ยเดิมชาวบ้านก็ได้มีการร้องเรียนมาแล้วหลายครั้งเพื่อให้หน่วยงานภาครัฐเข้ามาตรวจสอบนะ
ประมาณ สี่ทุ่มกว่าครับ มันไหม้อยู่หลังบ้าน พอดีลูกชายเขากลับมาจากขายของ
มันมีหลายปัญหานะทั้งเรื่องของการลักลอบปล่อยน้ำเสียกลิ่นเหม็นและปัญหาอื่นนะครับ
เขาก็มาปลุกชาวบ้านอ่ะเพราะมันลุก ลุกท่วม
เมื่อประมาณ สี่ห้า เดือนก่อนเนี่ยทางโรงงานมีการนำยางเส้นเก่าเข้ามาในโรงงานจำนวนมากเพื่อนำมาทำ
มันลุกท่วมมาทางเนี้ย เต็มไปหมด
แล้วหลังจากนั้นชาวบ้านทำยังไงกันต่ออะคะ
น้ำมันและมีการเตรียมสร้างถังเก็บน้ำมันขนาดใหญ่
ชาวบ้านก็ ออกมายืนเรียงเนี่ยแล้วก็
ไว้ใกล้กับชุมชน ชาวบ้านก็หวั่นเกรงมาโดยตลอด
โทรเรียก รถดับเพลิงให้เข้ามาช่วยเหลือครับแต่ว่า
ว่าอาจจะเกิดไฟไหม้ได้นะฮะจึงได้มีการแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาตรวจสอบแต่ก็มีการปล่อยเลยผ่านมา
มันไม่มีแบบว่า มันไม่มีหน่วยข้าราชการเข้ามาตอนแรกครับ
จนกระทั่งล่าสุดมาเกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นจนได้
แต่โรงงานนี้เราอยู่กับความหวาดกลัวกันมาตลอดเลยไหม
เอาเดี๋ยวลองฟังหน่อย
ต้องก็ประมาณสี่ทุ่มกว่าครับ มันไหม้อยู่หลังบ้านพอดีลูกชายเขากลับมาจากขายของอ่ะ เขาก็มาปลุกชาวบ้านอ่ะเพราะมันลุก ลุกท่วมหมดครับชาวบ้านก็ออกมายืนเรียงเนี่ยแล้วก็โทรเรียกรถดับเพลิงให้เข้ามาช่วยเหลือครับแต่ว่า มันไม่มีแบบว่า มันไม่มีหน่วยข้าราชการเข้ามาตอนแรกอะครับ เรื่องโรงงานนะครับ เอายางเข้ามาเก็บ เขาจะสร้างถังน้ำมันตรงนี้ครับ เนี่ยเขาจะ ถังน้ำมันตรงนี้จะมาเก็บเผายาง เมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนกันเลยอะชาวบ้านอะ ไม่ได้นอนกันเลย ประมาณ
ในวันนี้ผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าได้มีชาวบ้านเนี่ยรวมตัวกันเนี่ยเป็นร้อยคนเลยนะครับชูป้ายบอกไม่เอาโรงงานนะครับหลังจากที่ได้รับผลกระทบจากโรงงานซึ่งล่าสุดเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ ชาวบ้านเนี่ยเกรงถึงความไม่ปลอดภัยในอนาคตข้างหน้านะครับเนื่องจากว่ายิ่งนานวันเนี่ยทางเจ้าของโรงงานก็ยิ่งขยายธุรกิจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะทำให้ชุมชนที่ตั้งอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าเนี่ย เอ่อเกรงว่าจะรับผลกระทบนะครับ ระหว่างที่กำลังให้ข้อมูลกับนักข่าวอยู่นั้นจู่ๆผู้ใหญ่บ้านหมู่หกซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ นะก็มีการ โผล่ มานะโผล่โผล่มาหานักข่าวเหรอนะโผล่มาด้วยคำที่บอกว่าเนี่ยไหนใครเป็นคนท้าให้ผมออกมาซึ่งบรรยากาศตอนนั้นเนี่ยทุกคนที่นั่งอยู่รู้สึกตกใจและสงสัยผู้สื่อข่าวจึงได้ไปสืบหาข้อมูลมาทราบภายหลังว่าอ๋อผู้ใหญ่คนนี้เนี่ยมีพฤติกรรมเนี่ยสนิทสนมกับเจ้าของโรงงานที่เกิดเหตุ เมื่อผู้สื่อข่าวสอบถามกับชาวบ้านรวมไปถึงหน่วยงานท้องถิ่นในพื้นที่ทุกคนเนี่ยยิ้มแห้งๆและส่ายหัว <laughs> นี่ นะฮะ รวมไปถึงนายกเทศมนตรีเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับนายสรวิทย์แซ่ลิ้มนายกเทศมนตรีตำบลบางหญ้าแพรก บอกว่าทางเทศบาลมีอำนาจอนุญาตในส่วนของพื้นที่ก่อสร้างโรงงานเท่านั้นโดยนายกคนเก่าเนี่ยเป็นคนเซ็นอนุมัติส่วนการประกอบกิจการอุตสาหกรรมอันนี้ต้องไปขออนุญาตกับสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัด นักข่าวถามต่อว่าพื้นที่ตั้งโรงงานเป็นพื้นที่สีอะไร ทางนายกก็ตอบว่าในยุคที่เจ้าของโรงงานมาขออนุญาตตอนนั้นเทศบาลยึดแผนผังเมืองของปี ห้าสิบ นะซึ่งพื้นที่ดังกล่าวยังอยู่ในกรอบ ยังอยู่นอกกรอบผังเมืองนะฮะจึงไม่มีกฎข้อบังคับแต่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทางเจ้าของโรงงานก็ได้มีการเข้ามาขออนุญาตใช้พื้นที่กับทางเทศบาลอยู่ตลอดต่อมาเมื่อปี หกสี่ เจ้าของโรงงานได้มีการ ขออนุญาตใช้พื้นที่อีกครั้งโดยขออนุญาตเป็นโรงงานประกอบกิจการเกี่ยวกับการนำผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมที่ไม่ได้ใช้แล้วหรือของเสียจากโรงงานมาผลิตเป็นวัตถุดิบหรือผลิตภัณฑ์ใหม่โดยผ่านกรรมวิธีการผลิตทางอุตสาหกรรมซึ่งจากการสำรวจตรวจสอบทุกอย่างก็ถูกต้องตามกฎข้อบังคับถึงแม้ว่าปัจจุบันพื้นที่ดังกล่าวจะเป็นพื้นที่สีเขียวแล้วก็ตามเนื่องจากเจ้าของโรงงานได้ทำตามกฎข้อบังคับที่กฎหมายบังคับไว้ว่า โรงงานที่มีที่ว่างไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบของแปลงที่ดินที่ยื่นขออนุญาตให้ประกอบกิจการได้นะฮะ นักข่าวถามว่าเนี่ยจากข้อมูลชาวบ้านล่าสุดสังเกตเห็นว่าในพื้นที่ดังกล่าวมีการตั้งโกดังพร้อมกับเครื่องจักรซึ่งอาจจะทำผิดกฎข้อบังคับ นายกบอกว่าเดี๋ยวหลังจากเหตุการณ์เพลิงไหม้มาสงบเรียบร้อยดีแล้วเดี๋ยวจะตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียดนะฮะเพื่อที่จะตรวจสอบว่าเนี่ยมีการกระทำความผิดในเรื่องใดถ้าพบก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนนะครับ
โค้งตรงเนี้ย
อ่าเดี๋ยวลองฟังนายกเทศมนตรีหน่อยฮะ
มันก็คืออันเนี้ย คือสีเขียวอันนี้
เรื่องกลิ่นเนี่ยมันมีบ้าง
อืม
มีเฉพาะกลางคืนกลางวันส่วนมากเขาแบบไม่ค่อยผลิตเท่าไหร่อ่ะ
ครับเขาจะทำตอนกลางคืน
แต่ ครับ
อืม
ว่ากล่าวตักเตือนเข้าไปแล้ว
อืม
ให้เขาปรับปรุงแก้ไขถังน้ำมันเนี่ยผมยังไม่รู้เรื่องเพิ่งเห็นวันนี้แหละ
อืม
เขาเพิ่งมาตั้งไม่กี่วันนี่หรอก
อ่ามันมีการขออนุญาตไหมครับ
ยังยังไม่เห็นเลยขออนุญาตนี่ไม่น่าจะผ่านนะตรงนี้
เออแต่ว่าแต่เอาถังมา
แต่เห็นมาวันนี้ผมเข้าไปเห็นตั้งถังชาวบ้านเขาชี้ให้ดูไงเพิ่งเห็นนะ
แสดงว่าอย่างนี้เขาก็ทำโดยพลการ
อ่า
ต้องไหมครับ
ยังไม่ได้มาขออนุญาตทางเทศบาลผมเลย
ทางเทศบาลยืนยันว่ายังไม่ได้รับแจ้ง
ยังยังยัง
อ่า
เรื่องกลิ่นเนี่ยมัน
อ่ะก็เดี๋ยวรอให้เพลิงมันสงบเรียบร้อยก็ต้องมีการตรวจสอบนะครับหนึ่งก็คือสาเหตุเกิดเพลิงไหม้มาจากสาเหตุอะไรสองนะฮะข้อสงสัยของชาวบ้านเนี่ยตรวจสอบในทุกประเด็นนะฮะว่ามันมีอะไรที่มันผิดกฎระเบียบด้วยหรือไม่นะครับรวมไปถึงอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะมีแนวทางป้องกันไม่ให้เกิดเหตุอีกอย่างไรรวมไปถึงปัญหาอื่นๆที่ชาวบ้านเคยร้องเรียนไปด้วยนะฮะก็คงจะต้องให้หน่วยงานในพื้นที่เนี่ยเอาจริงเอาจังนะครับเรื่องนี้นะฮะ